สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Limited Quest Hernan ต่อจากตอนที่แล้วที่เราแพ้ Hernan นะ Hernan เขาได้ที่1ไป มาดูเนื้อเรื่องต่อเลยนะครับ ไปที่ปราสาทเมืองเซอร์เวีย ประเทศสเปน ขึ้น quest ใหม่ หลายวันต่อมาหลังจากที่จบการแข่งขันจับโจรสลัด คาทาลีน่าก็มาถึงปราสาท โอเค ผู้บัญชาการ คาทาลีน่า มารายงานตัวค่ะ ผู้บัญชาการ เอมาริโอชานันมาที่นี่เพื่อรับ งานต่อไปครับ ฮะ คาทาลีน่า ชานันก็มาถึงปราสาท ที่ตามที่ผู้บัญชาการเรียกเหมือนกัน <laughs> มาพร้อมกันเลยสองคนเลย มาทั้งคู่เลยนะ เอเรคิวโรเบโต ฉันก็รู้สึกประทับใจที่ในความสามารถของพวกเจ้า ทั้งสอง ระหว่างที่จับ โจรสลัดแข่งขันกันนะ ซึ่งทำไมฉันต้อง ให้งาน mission สำหรับสองคน คาตาลีน่าว่าไง มีงานใหม่ ใส่พวกเราเกี่ยวกับอะไรคะ พวกโจรสลัดฉันแน่ใจว่า มันจะต้องอยู่แถวเมดิเตอร์เรเนียนนะ แน่ใจว่าต้องจัดการมันอย่างรวดเร็วให้เป็นไปได้เลย เย่ได้ค่ะ โอเคครับท่าน อย่างไรก็ตาม ฉันคาดหวังว่า มันก็มีความอันตราย ในการส่งเจ้าทั้งสองคนไปนู่นกันนะ แล้วก็จะให้ ทหาร ช่วย สนับสนุนพวกเจ้าด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าจะต้อง หลีกเลี่ยง ความขัดแย้งใหญ่ๆหรือเหตุอันตราย ในกลุ่มของ ที่จะเกิดขึ้นกับพวก เจ้า ในการต่อสู้กับพวกกลุ่มโจรสลัด โอเคครับท่าน นี่ก็เป็นโอกาสที่พิสูจน์ความสามารถของเรา เฮอร์นันก็คอยอยู่ข้างนอกนะ ดูเหมือน การรวมตัวกันของพวกเรา ได้ถูกวางแผนได้ง่ายขึ้นกว่าที่ฉันคิดนะ อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ ก็คือคนที่จะมาช่วยก็คือเฮอร์นัน อนุญาตให้ฉันแนะนำตัว พวกเราจะเข้าทีมกันนะ ฉันชื่อเฮอร์นัน เออริกัน ก็เรียกฉันว่าเฮอร์นันแล้วกัน เรามีกัน อยู่3คนที่ร่วมมือกันเหรอ แย่เลย <laughs> กาตาลีนาไม่เคยพอใจตั้งแต่แรก รวมตัวกันโดย คิดว่ามีแค่ฉันนั้นกับ แล้วก็มี เฮอร์นันที่ น่า ประหลาด <laughs> ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะเนี่ย ฉันก็เห็น ความร่วมมือกันที่เราก็จะเกิดจากการทำภารกิจนี้นะ แต่ว่า เราต้องการบางอย่างที่ต้องมีการวางแผนกัน อย่างนั้นเราต้อง มาพูดถึงรายละเอียดกันที่โรงแรม มาถึงโรงแรมแล้วทั้ง3คนก็นั่งกันตรง ส่วนหนึ่งของโรงแรมครับ ดังนั้นคุณต้องมี หัวหน้านะทั้งหมดผู้ซึ่งจะต้อง ติดตาม รับคำสั่งจากผู้บัญชาการ โจรสลัดขโมย ข้อมูล พิเศษไปนะเนี่ย จากราชนาวีสเปน ถูกต้อง แล้วก็เจ้าพวกโจรสลัดนี้ก็พยายามจะ เอาข้อมูล เหนือเมืองคายานี่ เมืองคายานี่ เป็นสถานที่ที่รู้จักกันว่าเป็น เดนไพเรต ผู้ยิ่งใหญ่เกตเลย อะไรก็ตาม เหมือนกับว่ามันจะอยู่ ใกล้กับดินแดนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ โปรตุเกสนะ ซึ่งทำไมพวกมันถึง ไม่ได้ถูกจับ จากทหารของสเปนโดยการหลบหนี ขโมยข้อมูลของพวกเราไป นั่นก็จะเป็นการ จบ สิ้น ความขัดแย้งกับทางโปรตุเกสด้วย ถ้าเราสามารถจับพวกเจ้า โจรสลัด ก่อนที่ มันจะหนีไปที่เมืองคายานี่ ถูกต้องเลย แต่ว่า เราไม่มีข้อมูล ว่า เรือมันอยู่ตรงไหนนะของพวกโจรสลัด แล้วเรา ไม่รู้เลยเหรอ เราก็ ไม่มีหนทางเลยนะเนี่ย คาทาลีน่าก็ว่าอย่างนั้นเราควร ตรวจสอบที่เมือง แอลเจียก่อนเลย ฉันแน่ใจว่าจะพบ อะไรบางอย่าง ในสถานที่เต็มไปด้วยโจรสลัดที่นั่น ฟังดูดีนั้นเราไปที่นั่นกันเลย คาทาลีน่ากับคณะก็มาถึงเมืองแอลเจียแล้ว ตั้งแต่ เรามาถึงเมืองแอลเจียเราควรจะ แยกย้ายกัน ดู หาข้อมูลเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ซึ่งมันจะมีความอันตรายถ้าพวกโจรสลัด มีกลุ่มขนาดใหญ่นั้นก็ต้องระมัดระวังอย่า ให้ถูกจับได้โดยพวกมัน ระหว่างที่เรา มาหาข้อมูลกันนะ อ๋อได้เลย แล้วควรจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ไอ้ฮารู้เรื่อง3ตัวเลือกนะครับ เอาแคทเธอรีน่าก่อน เราไปที่โรงแรมก่อน นะทุกคน โอเค ดู quest เอาแล้วก็ ส่วนตัวเราไปที่อู่ต่อเรือ ยินดีต้อนรับ มีอะไรนำคุณมาถึงที่อู่ต่อเรือนี่นะครับ คาทาลีน่าว่า ฉันอยากจะถามบางคำถาม เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ โจรสลัด ที่ยิ่งใหญ่นะ Great Pirate เลยเหรอ ซึ่งมันก็ ยากที่จะพบใครบางคน จะรู้เกี่ยวกับ พวกเขาแถวๆนี้หรอกนะ อย่างนั้นคุณดูเหมือนว่าจะรู้ว่ามีใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับ โจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่รู้อะไรหรอกแอม คงไม่อยากจะพูดมาก <laughs> ได้โปรดออกไปจากที่นี่ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการอะไรอีกนะ แล้วรู้สึกว่าพวกเขาต้องมีการซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ ไปที่ธนาคาร ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ พนักงานแบงก์บอก คุณก็มีธุรกิจกับพวกโจรสลัดได้ดีหรือเปล่าเนี่ย ใช่ เรา ก็ไม่ได้ รู้สึกว่ารังเกียจรังงอน ลูกค้าของเรา ถ้าพวกเขา มี ความน่าเชื่อถือ คุณเป็นโจรสลัดเหรอ ฉันรู้สึกว่าแน่ใจว่าไม่ได้ เป็นอย่างพวกนั้นนะ โอ้ ฉันไม่ได้ ถามว่าฉันเป็นโจรสลัดหรอกนะ ดังนั้นคุณก็มีธุรกิจกับ Great Pirate ด้วยละสิ หรือบางที ก็คงจะเห็นว่ามีเงินจำนวนมาก เข้ามาในบัญชี บางบัญชีของพวกโจรสลัดใช่ไหม ใครจะรู้ ฉันไม่สามารถ บอก ความสำคัญของโจรสลัด เท่ากับเป็นลูกค้าของเรานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกค้าคนพิเศษ โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่บอกชื่อ <laughs> พนักงานก็ดูเหมือนจะเงียบไปสักครู่หนึ่ง คุณมี ธุรกิจธุระอย่างอื่นหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ก็โปรด ขออภัยด้วยนะ ยังมีลูกค้าคนอื่นรออยู่ ทำไง ต้องไปที่ไหนต่อ ไปที่สำนักงานเมือง เจ้าหน้าที่สำนักงานเมือง ฉัน อยากจะรู้ เกี่ยวกับ โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่จากที่นี่นะ โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ Great Pirate นะ ไม่มีอะไรที่จะ เป็นข้อมูลอย่างนั้นเลย แม้ว่า จะมีอยู่คนหนึ่ง ฉันก็ไม่สามารถบอกคุณได้ <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลย ถ้าฉันได้เงียบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ออก ไม่เป็นไรหรอก ได้โปรดออกไปถ้าคุณไม่ได้ต้องการอะไรอย่างอื่นอีก ไม่มีใครกล้าบอกเลย โอ้ ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย งั้นก็ต้องไปที่โรงแรม เพื่อเรา สำเร็จภารกิจการ สืบเสาะหาข้อมูลกัน ไปที่โรงแรมกัน ทั้ง3คนก็ มาเจอกันที่โรงแรมหลังจากที่เสร็จ การ สำรวจ หาข้อมูลกันละ แคทเธอรีนาก็ว่า ไม่ดีเลย ฉันถาม ตาม หลายๆแห่งแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถพบอะไรที่เป็นประโยชน์เลยเนี่ย เฮอร์นันก็ว่าทุกๆคนดูเหมือนกลัวที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดเกี่ยวกับโจรสลัดนี้นะ เจ้าของโรงแรมก็ปรากฏ หลังชนนั้น ที่เท่าที่เขารีบเข้ามาคุยกันนะ เจ้าของโรงแรมว่าเฮ้ คุณต้องการ ตัง ก็การจะให้เงินหรือเปล่า <laughs> จะบอกอะไรต้องให้เงินนะ ได้ ฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น เขา สั่งบางอาหาร หลังจากที่เขาเข้ามาแต่ว่า เขาไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันยอมรับนะแต่ว่า เพราะว่าเขา อยากให้สั่งอาหาร ฉันก็คิดอยู่ว่า จะ ต้อง ทานอะไรเร็วๆหรือบางอย่าง ฉันก็เลย คิดว่าจะต้องจ่ายแต่ว่าฉันได้สูญเสียเอากระเป๋าตังค์เหรอ แต่นั้นฉันยังไม่มีเงินจะจ่าย <laughs> อะไรเนี่ย แล้วทำไม ไม่พยายามเอาเมื่ออาหารเมื่อพวกเรา สำเร็จการสำรวจก่อนละ ดูเหมือนว่า เขาคงจะหิวตั้งแต่ พวกเราไม่ได้สังเกตนะ งั้นฉันจะจ่ายค่าอาหารให้ ฉันจะนำอาหาร กลับมาเสิร์ฟ ตามที่คุณจ่ายนะครับ ฉะนั้น เจ้าก็ สำเร็จการสำรวจของเจ้าหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนแต่ว่า ฉันก็ไม่ได้พบอะไรที่เป็นประโยชน์เหมือนกับ คุณทั้งสองคนเลย นี่อาหารของคุณ แล้วก็เอาอาหารมาให้แล้วก็กลับไปที่ห้องครัว เราควรจะคิด การที่เราจะต้องไป ข้างหน้านะ หลังจากกินอาหาร ว่ายังไง อ๋อดีเลย ฉันลืม ถามเกี่ยว เรื่องนี้เกี่ยวกับ พนักงานอะไรนะ พนักงาน เจ้าของโรงแรมฮ่าอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ถาม นั้นให้โอกาสฉันครั้งที่สอง จะลอง ถามดู เธอนั้นก็ไปหา เจ้าของโรงแรม ฉันรู้สึก นับถือเขา ที่จะได้ความช่วยเหลือจากเขานะ ไอชานันก็รู้สึกว่า ต้องร้องขอจากเขาด้วยเหรอทำไม คุณต้องทำอย่างนั้นนะ ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง ไปว่านับถือใครหรอกนะ แล้วก็ฉันจะต้องจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าที่ฉันมี ถ้าฉันสามารถ จ่ายกลับ โอ้ ฉันไม่คิดว่ามันจะเข้าใจง่ายหรอก แต่ว่า กินก่อนดีกว่านะมัมมัมมัม <laughs>
What do you need?
เอาละเราดู
Bed
quest แล้วเป็นยังไง
or meal?
เอา ไปหา ตัวละครเหรอครับ innkeeper เป็นเจ้าของโรงแรม แล้วก็ interact กับเขาอ่ะ เห็นผมเดินไปทั่วเมือง นึกว่าจะอยู่ข้างนอกเขาบอกว่า น่าจะอยู่ที่หน้าโรงแรม มาที่หน้าโรงแรมเมืองแอลเจียแล้วทำการสำรวจ สิจะทำอะไร ผมอยู่หน้าโรงแรมแล้ว ขึ้นละ ทำ look around นะทำท่า look around Hernan ออกมาดู เจ้าของโรงแรม ขึ้นฉากคุยกันละ เชฟ คนทำอาหารก็พูดว่า เจ้าของโรงแรม ได้ ออกไปสักครู่หนึ่งแล้ว เอ้าโจรสลัดเอ้ยเจ้า เป็นคนที่ กำลังตามหาพวกเรา แถวนี้เหรอ โจรสลัด เดี๋ยวเหมือนว่า เหมือนใช่นะ ก็เป็น ราชนาวีนะพวกทหารเรือ กลุ่มของพวกโจรสลัดก็ปรากฏขึ้น รายล้อมฮัน เฮอร์นัน อ้าวโจรสลัดนะเนี่ย เราไม่ใช่โจรสลัดธรรมดานะ เรา เป็นโจรสลัดที่รับใช้ Great Pirate พวกลูกน้องมัน Great Pirate โจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ เจ้า ติดตามหาอะไรจาก โจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่นี่นะ วันนี้เป็นวันที่จบสิ้นชีวิตเจ้าแล้วฮิฮิ ฉันก็สามารถรับมือพวกเจ้าทั้งหมดเลย ด้วยดาบของฉัน อ้าว ดาบของฉันอยู่ไหน <laughs> ไม่มีดาบเหรอ เจ้านี่เอาจริงเหรอ ดูเหมือนว่าจะพยายามต่อสู้โดยไม่มีอาวุธนะเนี่ย ไม่มีดาบ ฉันก็แน่นอนว่าแน่ใจว่า คงจะ จบการต่อสู้ได้เลยแต่ว่า มีใครอีกคนหนึ่งจะมารบกวนพวกเราหรือเปล่า ตายละ จะต้องกลับไปเอาที่โรงแรม <laughs> ออกมาโดยไม่มีอาวุธได้ยังไง ขณะเดียวกันคาตาลีน่าก็ได้ยิน เสียงอะไรจากข้างนอก เชิญนั้น ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังจะต่อสู้ข้างนอกเหรอ จุบจับจับมีอะไรเนี่ย ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย แล้วเราไปเช็คกัน เฮ้ยนั่น คาตาลีน่ากับเชิญนั้นก็ปรากฏขึ้นหลังจากที่ เชิญนั้นต่อสู้พวกโจรสลัดอยู่ เพื่อนกับพวกเจ้าเหรอ อย่ามารบกวนกันเลยนะเนี่ย ดูสิ ว่าเราจะจัดการได้ไหม สู้กัน เอาเลยฟันเลย เอากันได้ด้วยอ่ะโอเคอ่ะ โอ้ เอากันอีกอ่ะ โอ้ย เอาเลย กันได้อีกเว้ย เรากันได้เหมือนกัน นี่อ่ะ มันกันได้ด้วยโอ้ โอ้แล้วก็กันได้อ่ะเอาเลยเอา วันบ้าง ทีเดียว โอ้มันกันได้เว้ยอ่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์บ้าง สรุปเคาน์เตอร์ กระเด็น เสร็จเลย โอ้ แข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดอีกนะ ถ้าเป็นคนเพียงคนเดียว มีบางสิ่งที่เรา จะต้องทำระหว่างเวลาอย่างนี้ รีบหนีกัน พวกโจรสลัดก็วิ่งหนีไปละ คาตาลีน่า เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเลย แล้วก็หลังจากนั้นเฮอร์นันก็ตามพวกโจรสลัดไปเหรอ พวกเราจะตามพวกมันไป พวกมันก็รับใช้พวกโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่นะ นั้นอย่าปล่อยพวกมันหนีไปได้เราไปกัน จับมันโดยเร็วเลย
That's a win for me.
เลเวลขึ้นเลย จบ quest ตรงนี้ละ เราต้องทำภารกิจต่อไปก็ต้องไปที่ เมืองเซอร์เวียหรือดูรับที่ quest นะครับ ยูเนียน